สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเบิ่งบักสีดาค่ะ ฝรั่ง แต่บ่รู้ว่าสายพันธุ์ใดเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาน่าจะเป็น บุ๋มเคยเข้าไปถามแล้วค่ะ หวานมากต้นนี่ล่ะ แล้วก็ไส้สีขาวเนาะ บางท่านเพิ่นก็บอกว่าอาจจะเป็นหวานพิรุณว่าซั่นค่ะ หวานพิรุณ ปีที่แล้วนั้นได้ 15 หน่วยเนาะ ที่เขาออกติดดอกออกผล ไล่ผลผลิต 15 หน่วยครั้งแรก ปีนี้ปีที่ 2 ที่เขาติดผลค่ะ ติดผล ผมก็เลยอยากมาอัปเดตการห่อบักสีดา <laughs> บักสีดานี่ค่ะ ห่อฉบับของบุ๋ม บุ๋มห่อบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง ห่อบ่เป็นอีหลีค่ะ บุ๋มโมโหแล้วบุ๋มฉีกถิ่มหลายรอบแล้ว <laughs> เนี่ยค่ะ บ่รู้ว่าสายพันธุ์หยังเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนมันใหญ่ ผู้ที่เพิ่นเอามาให้ปลูก เพิ่นก็บอกว่าอันบักสีดาสีชมพู มันบ่แม่นค่ะ เพราะมันออกหน่วยออกผลมาแล้ว แต่ว่ารสชาติหวานมากค่ะ หวานกรอบ ปีที่แล้วบุ๋มกินเนี่ยหวานหวาน หน่วยมันบุ๋มปลูกเป็นไอ้อินทรีย์เนาะค่ะเนาะ เนี่ยปลูกเป็นอินทรีย์ ใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่ล่ะค่ะ ก็หวานก็ติดผล ปีนี้ติดผลห่อจนขี้คร้านพุ้นล่ะค่ะ จนถุงบ่พอ เนี่ยบุ๋มเฮ็ดถูกบ่น้อเนาะ เนี่ยค่ะ บุ๋มก็จะเอาหนังสือพิมพ์ไว้ด้านในเนาะ บุ๋มก็ไปเบิ่งหลายๆ ช่องเพิ่นมา บางคนเพิ่นก็เอาไว้ด้านนอก เอาหนังสือพิมพ์ไว้ด้านนอก บางคนก็เอาหนังสือพิมพ์ไว้ด้านในเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้โดนแดด หรือว่าโดนพวกแมลงมาเจาะกินเนาะ แมลงมันบ่มีดอกค่ะในสวนบุ๋ม ส่วนมากก็จะเป็นพวกหนู หนูสิมาจักขโมยกิน เดี๋ยวบุ๋มก็จะไปหาถุงมาเพิ่มค่ะ หาถุงมาเพิ่มนี่ก็จะมาห่อ ห่อยังบ่เสร็จอยู่ค่ะ เนี่ย หวานได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั่นเนาะ ปลูกบักสีดากินเองค่ะ ปลูกฝรั่งกินเองในบ้าน เบิ่งทางนี้แหน่พี่น้อง โอ้ หลายหน่วยอยู่เด้นี่ค่ะ เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นเด้อพี่น้อง บักฝรั่งอยู่นี่ราคาส่ำกันกับซื้อเนื้อวัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ ราคาส่ำกันกับซื้อเนื้อหมูเลย กิโลหนึ่งเอา ระหว่างบักสีดากิโลหนึ่งกับเนื้อกิโลหนึ่ง สิซื้ออันใด <laughs> บักสีดามันหากินยากค่ะพี่น้อง บ่ค่อยมีขายเลยค่ะ บ่ค่อยมีขายเลย ฝรั่งนี่ ฝรั่งกิมจูกิมจี ส่วนมากก็สิสั่งเอาเนาะ สั่งข้ามรัฐเอาจั่งซี้ค่ะ แต่ค่าส่งมันก็แพง เนี่ย มันก็สิมาค่อยๆ ห่อจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ ห่อฉบับมาดามค่ะพี่น้อง <laughs> ห่อไว้ค่ะ เดี๋ยวหนูมันสิมากิน บางทีก็ห่อไว้ให้ลูกเขาสวย เขาจะได้แบบเต่งๆ เนาะค่ะเนาะ ผิวก็สิได้สวย มันก็สิได้กรอบ แดดก็สิบ่ได้เผาเหมือนแบบนี้ เนี่ยค่ะ แดดเผาเด้นี่ โดนแดดมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ผิวก็สิบ่สวย ผิวก็สิบ่สวย มันก็สิเป็นแข็งๆ ด้านๆ ค่ะ เหลือหลายลูกอยู่เด้ค่ะ ที่บ่ทันได้ห่อ เป็ดคันได้ยินเสียงเฮาน่ะฮ้องดีดีเด้อ เกลี้ยแล้วเด้อค่ะ ให้อาหารแล้ว เนี่ย โดนแดดก็จะเป็นแบบนี้ แดดจัด ต้นนี้ปลูกมาก็หลายปีแล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่ย้ายสามรอบแล้ว อันนี้รอบสุดท้าย ย้ายสามรอบ บ่ใหญ่ก็เลยมาเอาลงมาปลูกหม่องนี้เบิ่งค่ะ ปลูกหม่องนี้เขาค่อนข้างที่จะมักน้ำ แต่ว่าก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละสวนเนาะค่ะเนาะ ว่าดินมันจะอุดมสมบูรณ์บ่ แต่ว่าบุ๋มก็ต้องรดน้ำทั้งเช้าทั้งแลงค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็บ่ได้รด ฝนตก หน้าหนาวนะ หน้าร้อนนี่ก็พรมน้ำทุกเช้าทุกแลงค่ะ เช้าแลง รดน้ำไปให้เขา เพิ่งให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยเพิ่มนะ เห็นบ่ ปุ๋ยกับปุ๋ยขี้เป็ด เอาใส่ตรงโคน ตรงโคนรากเขา นี่ล่ะค่ะ แล้วค่อยมาเบิ่งพุ้นละ ก็สิอัปเดตให้เบิ่งช่วงที่เขาได้เก็บกินพุ้นละค่ะ <laughs> ผมมาให้เบิ่งวิธีห่อของบุ๋มนี่มันถูกวิธีบ่นี่ค่ะ นี่ ห่อแบบนี้ ห่อในฉบับของบุ๋มเองนี่ล่ะ โอ้ แดดกำลังจะมาแล้ว ยามมื้อเช้าหนาวหนาวจนได้ใส่เสื้อแขนยาว อากาศหนาวเย็น อันนี้ก็หน่วยใหญ่ สิเอาไว้ทั้งสามหน่วยเลยค่ะนี่ เอาไว้หมดเลยเด้อค่ะบุ๋ม หน่วยน้อย หน่วยเท่ากำปั้น ใหญ่กว่ากำปั้นก็เอาไว้ถ้ากินโลด เฮาบ่ได้ปลูกขายเนาะค่ะเนาะ เฮาปลูกกิน ว่าแต่รสชาติกรอบ รสชาติหวาน เขามีให้กินก็กิน ดีกว่ามันบ่มีกินค่ะ นี่ ลุงลาวเอามาให้ปลูก ลุงคนไทยนี่ล่ะค่ะ บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง บุ๋มเข้าบ้านก่อนเด้อ ไปเฮ็ดกับข้าวก่อน แดดเริ่มมาแล้ว เฮ็ดกับข้าวให้ลูกไปโรงเรียนก่อนค่ะ มื้อนี้แดดแต่เช้าเลย ลมก็แรงแรง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ ทุกการติดตามสำหรับ FC ใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ